เชื่อเชื่อเชื่อ กูจับให้ใครเอาไหมเนี่ย
นี่มีคนอยู่วะไหนพี่แจ็ค
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
ต้นจีปีค่ะแอ็กมาเก็บไว้แล้วเหรอ
เอาล่ะเอาล่ะ
แอ็กมาเก็บไว้เหรอไอ้เหี้ย
เป็นกูใช่ไหมเนี่ย เว้ยเว้ยแอคก็มาแอคก็ <laughs> เหี้ยเหี้ย โยมตันขึ้นไป
งั้นมึงไม่เดินกลับอ่ะ เว้ย
เห็นไหมถ้ากลับก็ไม่ได้ดิ เอาใครต่อ
เอาดิเฮียอย่างเงี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นดิอย่างงี้
เอาหมดอะกูอะ
เล่นดิครับอย่างงี้
เอาหมดอะกูอะ
เฮ้ยเหี้ย
เอาเฮียมานะหมด
อ้าวเอาสิครับอย่าง
เอาดิ
โอ้ย
งี้
เอาดิ
ไม่รู้ว่าอยู่ในป้อมไอ้เหี้ยให้ข้าวในป้อมนะ
<laughs>
รวย